างคอยเกลือของเสียออดอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
ค่ะ ก็ใช้ฝีพายชุดพันแสงบวกแก๊งเสื้อม่วงแล้วก็เหวยคอนหวันด้วยนะคะ
ครับสจมยมสงวนทรัพย์ตอนนี้มานั่งร่วมกับประธานพิธีปิดแล้วฮะ
ค่ะส่วนปี่นเพชรนาวานะคะใช้ฝีพายของนาวาศักดิ์สิทธิ์จากสปป.ลาวค่ะ
ถูกต้องครับจากวัดดงพลับ หนองพระอำเภอวังไซพูนจังหวัดพิจิตร
ชื่อพันแสงเมื่อสักไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะที่ วัดท่าหลวงก็ได้แชมป์ถ้วยพระราชทานมา
ครับ ก็ปัจจุบันนี้ลำแสงพันแสงลำนี้ยังเป็นแชมป์ของวัดท่าหลวงอยู่ครับปีนี้
ค่ะ
ต้องป้องกันแชมป์ครับ
ก็บอกว่าฝีพายพันแสงเนี่ยเวลาไปพายที่ท่าหลวงเนี่ยต้องเตรียมกระเป๋าไปหลายๆใบนะคะไปใส่ตังค์
โอ้ยเอาปี๊บไปใส่ดีไหม ถ้าอาจารย์น้องงานบอกปี๊บไปใส่ นี่เสียจี๊ดจากตลาดไทยเป็นข้าบดีครับคุณสุทธิพงษ์ปี่นเพชรเสียจี๊ด
ออกมาแล้วค่ะ
ปีนี้ปีพุทธศักราช2566พันแสงเรือบ้านเราเรือบ้านเราพายกับเรือต่างประเทศเรือต่างประเทศแต่ว่าเรือตัวบ้านเราเรือหนองพับคือเรือปี่นเพชรนาวาปี่นเพชรนาวาแต่ใช้ฝีพายสปปลาวสปปลาวฝั่งกระโดดพายบอลไปเบียดกันมาเอาลุยปี่นเพชรเริ่มจะเสียท้ายปี่นเพชรเริ่มจะเสียท้ายจะมองตามสายตาเรือพันแสงบ้านเราวัดยางคอยเกลือวัดยางคอยเกลือสจออนมายมสงวนทรัพย์เลขาหลวงจันทร์เลยครับบอกว่าสู้ไว้สู้ไว้บ้านเราบ้านเราทำได้ไม่ได้ไทยแลนด์ดีลาวบี้ไทยแลนด์ดีลาวบี้หนีพ้นหรือไม่พ้น
หนีพ้นหรือไม่พ้นตามสายตารองนะสีแดงในน้ำฝันเลยพันแสงต่อจอมายงต้องหวนซับนางไม่ติดแล้วเว้ยนางไม่ติดแล้วต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างยัดต่างคนต่างไปดูที่ว่าเป็นเพชรเป็นเพชรเป็นเพชรเริ่มจะตกแล้วเว้ยเป็นเพชรเริ่มถอยแล้วเว้ยเป็นเพชรกระตามทันหรือไม่ทัน
เอาละเว้ยตอนนี้บีบหัวใจไทยแลนด์ปูนปูนไทยแลนด์ปูนปูนเอาละเว้ยมองอย่างนี้พันแสงพันแสงตอนนี้เอามองตามตาสายตาพันแสงใส่เสื้อสวยๆอยู่ในร่องน้ำสีแดงแรงนิดแรงนิดมานำมาแล้ว
โอ้นี้เป็นยอดเรือแห่งเมืองชาละวันด้วยกันทั้งคู่ระหว่างเรือวัดดงพับกับเรือยังคอยเกลือแต่ดูตามสายตาเรือสจออนไม่ยอมสงวนทรัพย์เริ่มเหลื่อมล้ำนำหน้าเจ้าของฉายาซ้อมเรือลากจระเข้คนอื่นลากยางพันแสงรอบลากจระเข้นาวัดยางคอยเกลือและแล้วเรือดีปี่นเพชรปี่นเพชรไล่บี้พันแสงหนีแบบสบายสบาย
ระยะสุดท้ายระยะสุดท้ายระยะสุดท้ายดูซิว่าทีมงานปี่นเพชรนาวาจะพยายามหืดขึ้นคอแล้วครับน้ำลายกันเหนียวแบบนี้ไม่ไหวเลี้ยวไม่ไหวเลี้ยวไม่อาจหารสู้ครับปล่อยให้พันแสงเรือดีวัดยางคอยเกลือไหลเข้าเส้นชัยแบบละมุนละไมละม่อมละเมียดละเอียดยิบครับ
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินได้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงครับ พันแสงเป็นเรือชนะ